เสร็จแล้วค่ะชิมรสชาติไปเหนือใต้อีสานมาหมดแล้วนะตะวันออกตอนนี้มาอยู่ที่กรุงเทพแล้วค่ะรสกลมกล่อมละเสร็จแล้วค่ะแกงส้มเรานะ
กรุงเทพกินหวาน
แกงส้มมะรุมนะ รสกลมกล่อมแกงยากนะนี่ค่ะเดี๋ยวตักใส่ถ้วยกินข้าวกันค่ะ ตักแกงส้มค่ะเสิร์ฟเลยค่ะแกงส้มมะรุมนะ อากาศเปลี่ยนอย่างนี้นะซดแกงส้มนะคะ อร่อยค่ะทุกคนนี่ค่ะ
น้ำมันมากไป
ตักใส่ถ้วยน้ำเยอะนิดนึงนะคะทุกคน ตักใส่ถ้วยแล้วค่ะแกงส้มมะรุมกุ้งนะใช้กุ้งสดนะแกงอร่อยค่ะใครจะแกงกับปลาก็ได้นะ หอมค่ะมากินข้าวกันเดี๋ยวพี่ต้อยก็จะทอดปลา สลิดกินกับแกงส้มนะอร่อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ Thanks for watching มากับข้าวทำเองอร่อยมากินแกงส้มกันสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ